ครับสวัสดีครับที่นี่ V-Cross Farm นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน นะครับ เรื่องการ ตัดหญ้าเนเปีย นะครับทำไงให้แตกเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงโดยรวมกันก่อนแล้วกันเนาะสภาพแปลงโดยรวม ครับหญ้ามันจะรกๆหน่อยนะครับ เราตัดเสร็จแล้วก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าเลย นะครับนู่น ครับก็จะดูบางๆนิดนึงนะครับ เพิ่งมาบำรุง แปลงนี้ก็มี อยู่ประมาณสองไร่นะครับสองไร่ นะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณสักสัก สิ้นเดือนมกราเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกที นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตอนตัดกัน ตัดหญ้าเนเปียนะครับให้แตกดีนะครับ ง่ายๆเลยตัดให้เสมอดินนะครับ ให้ตอ นะครับ ตอใต้ดินแทงขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูการตัด นี่ นี่นะครับ นี่คือตัดยังไม่เสมอเท่าไหร่นะครับนี่นี่ยังไม่เสมอเท่าไหร่ นี่ตัดยังไม่เสมอเท่าไหร่ นะครับมันจะแข็งนิดนึง นะครับนี่ก็แตกดีเหมือนกัน นะครับแต่แตกด้านบนนะครับตัวนี้จะแตกด้านบน นะครับมีกี่ตานะครับนี่ก็ หกถึงเจ็ดตานะครับ ตัวนี้จะแตกขึ้นกลางกอก็มี นะครับส่วนตัวนี้ นะครับถ้าตัดให้เสมอดินเลยยิ่งก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงที่ตัดเสมอดินกันนะครับ แปลงไหนเอ่ยเดี๋ยวไปดูตอน อันนี้ ครับนี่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  เสมอดินนะครับ หน่อเขาจะแทงขึ้นมากลางเลยนะครับนี่ หน่อเขาหน่อเขาจะอวบมากนะครับ หน่อเขาจะอวบเลย นี่ หน่อเขาจะอวบเลย นะครับ กอหนึ่งก็ขึ้นเป็นสิบนะครับ ระดับยี่สิบถึงสามสิบ ลำเลยนะครับถ้ากอใหญ่นะครับกอนี่ประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆเกือบสองฝ่ามือ นี่ นะครับครึ่งก็ เกือบเกือบสามสิบหน่อนะครับ แปลงนี้ตัดได้ประมาณ สักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับเราให้น้ำไปหนึ่งรอบแล้ว นี่กำลังให้น้ำหยดรอบที่สองนะครับ ถามว่าทำไมหญ้ามันแดงก็ครับเป็นหญ้ากลางร่องนะครับหญ้าระหว่างร่อง เป็นหญ้าขนนะครับเราตัดเสร็จเราฉีดตามตูดเลยนะครับหรือไม่ก็ทิ้งไว้สัก ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เกินสักวันสองวันนะครับตัดได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวหน่อเขาแทงไวมากนะครับ วันเดียวเขาก็แทงแล้วนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ไม่เห็นนะครับเขาจะแทงหน่อเลย หญ้าเนเปียเป็นหญ้าที่โตไวมากนะครับถ้าเราบำรุงนะถ้าเราบำรุง บำรุงก็โดยการให้น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ นี่จะเป็นพุ่มแตกพุ่มสวยเลย นะครับ ตัวนี้แตกพุ่มสวยเลย นี่ หน่อนะครับ จะแทงตรงนี้เห็นปะ พี่ๆเห็นกันไหมครับนี่ นะครับ อีกสักสองเดือนเราคิดว่าจะตัดได้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะให้ปุ๋ยน้ำหยด นะครับให้ปุ๋ยเป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ไร่ละ ยี่สิบห้ากิโลนะครับตรงนี้สองไร่เราใส่ก็สักลูกลูกนึงนะครับลูกหนึ่งก็ห้าสิบกิโลนะครับ นี่เราจะทำเป็นแนวนะครับ แนวระหว่างร่องนะครับระหว่างร่อง ประมาณนะครับประมาณ ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ ระหว่างกอกอนี้ถึงกอนี้ นะครับประมาณเมตรสี่สิบถึงเมตรห้าสิบ นะครับ นี่ตัวนี้ เนี่ยที่เราตัดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยลำเก่า นี่เราจะตัดทิ้งเลยนะครับเราไม่ให้แตกนะครับเราให้แตกใต้ดินเลย นี่ นะครับ จะให้แตกใต้ดินเลย ครับ อีกเดือนนึงมาเห็นเนี่ยจะขึ้นพืบเลยนะครับจะเขียวไปเลย ตรงนู้นฉีดยาไม่ทันนะครับก็จะโดนละอองยานิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ นะครับแค่ให้น้ำใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเขาเขียวนะครับ นี่เป็นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง ข้อดีของเขาของหญ้าเนเปีย หลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับก็หนึ่งนะครับ อัตราผลผลิตต่อไร่สูง นะครับ อัตราผลผลิตต่อไร่สูง โตไวนะครับถ้ามีน้ำให้ต้องบอกอย่างนี้นะครับโตไวถ้ามีน้ำให้ ครับ แล้วก็ การจัดการเรื่องหญ้า ก็ตามที่บอกไปข้างต้นนะครับตัดเสร็จให้ ฉีดยาตามตูดเลยนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของข้อเสียแล้วกันเนาะข้อเสียของเขาก็คือ เวลาตัดมันมีหลายขั้นตอนนะครับกว่าสัตว์เลี้ยงเราจะได้กินนะครับก็ตัดเสร็จก็ขนไปโม่โม่เสร็จก็ขนมาให้สัตว์กินนะครับ ก็เหนื่อยหลายต่อหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีเขาอยู่นะครับ ตามที่แจ้งไปนะครับก็ นั่นแหละครับอัตราผลผลิตต่อไร่สูง ที่ทางฟาร์มเราเคยทำได้ สูงสุดถึงระดับสิบห้าตันต่อไร่นะครับต่อครั้งที่ตัดนะครับต่อไร่ต่อครั้งที่ตัด สิบห้าตันนะครับ นี่ก็เป็นสายน้ำหยดนะครับบ่อน้ำเราจะอยู่ทางนู้นบ่อน้ำบาดาลนะครับบ่อน้ำบาดาลเราก็จะลึกประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับ หักมานี่เราผ่ากลางไร่เลยนะครับเราจะผ่ากลางเลย ทำไมถึงผ่ากลาง ก็คือแรงดันจะได้กระจายทั่วถึงนะครับถ้าเราไปไว้หัวร่องสายน้ำหยด กว่าจะไปถึงทางนู้นนะครับ ทางต้นแฉะก่อนนะครับเราเลยผ่ากลาง นะครับสายน้ำหยดก็เราใช้ ขนาดสามสิบเซนนะครับ ขนาดสามสิบเซน โอเค เดี๋ยวจะก็ประมาณสักสิ้นเดือนมกรานะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ พี่ๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าเขาโตไวขนาดไหน นะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Vcross Farm Suphanburi ครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 เก้าครับสวัสดีครับ